สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพอกันคือเก่าเนาะ ทางสองสาวลงบ้านนาเด้อพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าเนาะกับบ่ได้เช้าเลยพี่น้องเอ้ยแดดเปรี้ยงๆอยู่มื้อนี้ ฮะแจ้งจนบด มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีของเฮาเนาะที่มันได้แดดออกมาให้เฮาแล้วก็ สิได้เกี่ยวข้าวหั่นแหละพี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่าสิไปเสียดายดอก เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเป็นอัน เมื่ออัน มือมือทำบิดของข่อยเนาะแต่เป็นมือที่สองของพ่อแม่และก็น้อง เพราะว่า เมื่อนะฮะเพิ่นเพิ่นพากันเกี่ยวนะให้เดียวหนึ่งดอก กา เกี่ยวแล้วแล้วก็พอดีแล้วให้หนึ่งแล้วก็พ้นทื่นลงมา พาดโป๊บขึ้นเทียงแล้วก็บ่ได้เกี่ยวเลยเนาะเพราะว่า มันก็บ่อยากแห้งแน่ฮะนะ ก็ มือที่สองของชิเพิ่นแต่เป็นมือที่หนึ่งของข่อย มือนะฮะข่อยบ่ได้เกี่ยวน้ำมือนะฮะ ข่อยอันไปตลาดบ่ ก็เลยบ่ได้ฮู้ว่าสิเพิ่นเกี่ยวเนาะเพราะว่า ไร่นามันก็บ่ได้ใหญ่หั้นนะพี่น้องสิเพิ่นเกี่ยวข้าวเดียวหนึ่งก็แล้วเนาะ ข่อยออกมาข่อยก็เห็นแต่สิเพิ่นอันขึ้น ว่าขึ้นแต่เกี่ยวข้าวว่าซั่น ผลเด้บักแห้งๆหนึ่งมือนะอ้าวโธ่ คิดว่ามันสิออกงอกหมดแล้วข้าวก็ได้ กาบไปเนาะพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ มาเด้อพี่น้องมาซอยคนนี้นี่ เพราะว่า <laughs> บ่มีอัน บ่มีคนงานเนาะ ไผก็ว่าว่าลงจ้างแน่เด้อว่าซั่น จ้างแน่บอกแน่ไผก็อยากมาเนาะแต่ค่อยว่า บ่ได้จ้างแล้วบ่มีเงิน อีกอย่างซุเพิ่นก็อยาก แบบว่าจ้างซุมื้อนี่มันก็อยากได้แพงเลยเนาะ ไผก็บอกแล้วมื้อเช้านี่เห็น จ้างเด้อสิไป จ้างเด้อสิไปเขาก็เลยตอบไปว่า บ่ได้จ้างดอกว่าสิเลย เกี่ยวเองนี่แหละข่อยเกี่ยวไปเนาะมัน เขาก็ตอบเพิ่นว่าบ่มีเงินจ้างเขาก็ว่าสิเลย ตอนนี้สุเพิ่นก็เกี่ยวอยู่พี่น้อง
เจ้ายืนเบิ่งไม่ได้ที่เกี่ยว
อันนี้ก็น้าบ่าวเนาะเพิ่นมาเกี่ยวซอย
เอาเกี่ยวอยู่ลงค่ะ
ไม่ต้องเกี่ยวดอกแม่เจ้าหาไปนั่งรถ ริวจัดการเอง
มึงแน่ตีนกูนี่แหลนน้ำงัวหวานกูดู
มึง ตีนหักเลย <laughs> แล่น้ำงวดจนขาขลุยอีแม่ก็ได้ เกี่ยวไว้อยู่ได้ สอนแน่ริววิธีเกี่ยวข้าวค่ะ เออเนาะ
สอน
อันนี้ ต้นเข่าเอาเกี่ยวเข้ามาเอาสิเอามือเบื้องนี่จับไว้แล้วแต่ถนัด
แล้วแต่ถนัด
ถนัดซ้ายก็จับขวาถนัดขวาก็จับซ้าย
<laughs> ว้าวไว้เลยเลย
เอา เบื้องซ้ายนี่
รับใช่ก็จับใช่
ถนัดถนัดขวาจับเกี่ยว
อืม
เอาเกี่ยวเกาะเข่าไว้เบื้องซ้ายนี่จับกเข่าตัด
ผู้ใดที่บ่เป็นก็คอยเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องระวังยันเกี่ยวกอมือ
ตัดต้องวิดเกี่ยวลงมาเอาสิให้มันวิดมือเรา
อ่า
ทำตัดมาเอาสิแล้วตัดมาเอาสิแล้วมันมีโอกาสถึงมือเขาหลาย
อืม
บ่ควรเห็ด คันบ่อยากได้เลือด
<laughs> สุมาก็สิเฮ็ดเป็นประดับเอาพี่น้องเพราะว่ายันฝนตก มัดเอาแหละ ส่วนน้าบ่าวก็บ่มีหอดหมวก
ได้บอกบ่ได้หมวกบ่
ข้อยก็บ่มีหมวกคือกันข้อยก็ได้
หมวกในเถียงเลย
ใส่หัวเล็กเลยมื้อนี้ <laughs> บ่มีหมวก กะ จักจักโมงและสิแล้วนะให้นี่กับพี่น้องเอ้ยยังมาฮู้คือกันเนาะ หากกะลงมือ
พอมาอีเทิงนะ
ข้อยก็สิลงไปเกี่ยวก่อนบัดนี้
เถียงหน้าเป็น
ยืนว่าวลายละเกี่ยวก่อนพี่น้องบัดนี้ แดดคักอะลิผู้
ทุกแล้วทุกแล้วทุกโลด
ชุกแสงสุดแสงหูแสงตาเลยเหลืองไปอุบเติมอยู่
เกี่ยวโลดมันสองงู ชื่อกระบูดยังไป
ชวนคุณแม่ขึ้นไปนั่งได้เลย ริวจัดการ
ขึ้นรถเลยเกี่ยวเองดอก ง่ายกัน
ตอนนี้ให้ที่หนึ่งก็สำเร็จไปด้วยดีพี่น้อง แล้วแหละเนาะ สิมาก้าวลงให้ที่สองนะตอนนี้จ้า มียังคือเกี่ยวข่าวเป็นหน้าใส่ตะเวน จะเบิ่นพันพากันเกี่ยวข่าวเป็นหน้าใส่ตะเวนพี่น้อง ส่วนลายเขาปิดลังใส่ตะเวนเนาะเพราะว่า มันเหลื่อมตาแหละพี่น้อง ให้ที่สองก็ได้ ยาวซะเหลือเกิน เมื่อนี้ก็ทั้งห้อนอากาศก็ แดดพี่น้อง เมื่อย เหงื่อย่อยสะสะอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย ป้าให้เพิ่นเกี่ยวก่อนเนาะคอยสิเช้าเมื่อยนะคอยเมื่อย เมื่อยใจอยากขาดพี่น้อง ฮ้อน วันนี้ก็ให้ที่ซองก็สิแล้วแล้วพี่น้อง <laughs> สิมาเกี่ยวไว้เบิ่งเด้อจะนายเพราะว่าสลงมาเกี่ยวข้าวก็บ่เห็นสลงเกี่ยวข้าวเนาะสลงเกี่ยวเป็นอยู่บ่เพราะว่าคือตอนดำนา เป็นอยู่ได้ หักเท่าแต่บ่ไหวซื่อพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวก่อนบ้านก่อนเมืองก่อนเด้อปีนี้ คันบ่เฮ็ดประดับกา บางเทื่อมื้อแลงฝนตกเนาะย้าน ย้านมันบ่แห้ง ย้านมันเกิดอะนะ เกิดงอกตกเน่าแหละ บ้านข่อยเอิ้นว่า เฮ็ดประดับนะพี่น้อง แล้วก็ ผึ้ง ตากมันแห้ง ต่อเฟืองก็บางไปเลย ตอนนี้ก็เศร้าเมื่อยอีกแล้วพี่น้อง รวมแล้วก็พอดีเป็นสี่ไห่เนาะ ฝุ่น นางเอก <laughs> นางเอกเด้อมือนี้ค่ะ หากนมาเมื่อกี้นี่
ฮัลโหล ฮัลโหล
กาสิให้เพิ่นเกี่ยวผู้เดียวเพิ่นพี่น้องสุขากาสิขึ้น เมื่อยแดด
มานำลังเขาบ่ให้ขึ้นพี่น้องเอ้ย เขาว่าไผบอกให้มานำลังเขาว่า
เพิ่นเกี่ยวผู้เดียวเพิ่นตอนนี้
เขาบ่ให้ขึ้นก็เกี่ยวแล้วเฮ็ดได้สะ อยากกินต้มเป็ดเขา
แดดแห้งอะไรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เมื่อวานนี่กับฝนตกเนาะ อันส่วนสบิวเพิ่นกับบริมาเนาะคันว่ามี คนถามหากับเพิ่นว่าว่าเพิ่นบ่สบายเด้อเพิ่นบ่ได้มา ส่วนอาหารเที่ยงเฮาก็จะเป็นต้มเป็ดเด้อพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยากก็ได้ กินข้าวกินต้มเป็ดแล้วก็ลงมาเกี่ยวข้าวซอยค่อย ให้มันแล้วมื้อนี้เนาะ
ถ้าอยากกินต้มเป็ดมาเกี่ยวเขาเด้อ
น่า
ถ้าอยากกินต้มเป็ดแล้วมาเกี่ยวรถเขาค่ะ
อืม สิกินจักโตบ่ ฮ้อน มันแดดแห้งกันเลยพี่น้อง แดดจนเหลื่อมตาพู้นแหละ ไห่ที่เพิ่นเกี่ยวก็จะเป็นไห่ที่ห้าเนาะ สำหรับคาบเศร้ากะซ้ำนี่แหละพี่น้อง ไห่ที่ห้าก็น่าจะบ่แล้วเนาะ เมื่อย พุ่นแหละบัดนี้ก็จะได้ขึ้นเมื่อเที่ยงพุ่นแหละพี่น้องหากินข้าวพักผ่อนแล้วก็จัง สิลงมาใหม่ตอนแรงพุ่นแหละเนาะก็บ่ฮู้ว่าตอนแรงสิได้จักไห่อีก คันมันแดดขึ้นแล้วนี่ก็ได้ไห่หนึ่งสองไห่ก็เอาเนาะค่อยไป ข้าวนี่ก็สุกครึ่งหน้าพุ่นแหละพี่น้อง สุกครึ่งหนึ่งบ่สุกครึ่งหนึ่งเนาะ กาโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กาซีได้ขอจบไว้สำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องผู้เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สลง บ้านนาเด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวหลง กะสิขึ้นพากันขึ้นเมื่อแล้วเนาะพักผ่อน
โอ้ป่าเฮ้ย
ส่วนนางเอกเพิ่นก็ <laughs>
ด้วนยั่วยั่วนี่เฮ้ย
ไปเลยเด้อบัดนี้บ๊ายบาย เมื่อยพี่น้องแดดแดดแดด